เราก่อนจะไปที่ต่างประเทศนะครับ เรามาคุยกันถึงเรื่องภายในประเทศกันหน่อยนะครับ ก็คือเพิ่งรายงานออกมา สดๆร้อนๆนะครับ จี ดี พี ของประเทศไทยเมื่อวานนี้ ก็ไตรมาส สาม นะครับ ขยายตัว สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องขอเคลมว่าเท่ากับที่ ESU เราคาดไว้เลยนะครับ ซึ่งสูงกว่าที่ตลาดคาดที่ประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า วันนี้เราก็เลยมีเชิญคุณ Economist ในทีม ESU จะมาพูดถึงเรื่อง อ่า จี ดี พี ไทยในไตรมาส สาม ที่ผ่านมาหน่อยครับว่า Headline เนี่ยมันตรงแหละ แต่ว่าองค์ประกอบต่างๆเนี่ยในไตรมาส สาม เนี่ยมันมีอะไรที่เกินคาดผิดคาด แล้วก็มีอะไรที่น่าจับตาดู แล้วก็น่าเป็นห่วงไหมในไตรมาส สี่ แล้วก็ลากยาวไปจนถึง อ่า ปีหน้านะครับว่าเศรษฐกิจไทยหลังจากนี้เนี่ยอะไรจะมาเป็น driver หลักนะครับ แล้วก็มาคุยกันนะครับ เดี๋ยวขอเชิญโหน่งขึ้นมาหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก็
อ่ะ ก็ครับ
อ่า
เชิญเลยครับ
อืมก็เดี๋ยวเริ่มคุยเรื่องตัวของ จี ดี พี ก่อนนะครับ ก็อย่างที่พี่ทัศน์บอกไปนะครับว่า ตัว จี ดี พี ไตรมาสสามเนี่ยก็ขยายตัวที่ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตรงกับที่ทาง ESU เนี่ยคาดไว้ เอ่อ ค่อนข้าง ค่อนข้างตรงนะครับ แต่ว่ามันก็สูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หลักๆตัวที่เป็น driver ของเศรษฐกิจในไตรมาสนี้เนี่ยที่มันค่อนข้างดีกว่าที่เราคิดเนี่ยก็คือตัวของการใช้จ่ายภาครัฐครับ ซึ่งการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยถ้าดูไส้ในเนี่ยมันก็แบ่งเป็นสองตัวด้วยกันนะครับ หนึ่งเนี่ยก็คือการอุปโภคภาครัฐเนี่ยตัวเนี้ย ก็ขยายตัวถึง หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มากกว่าไตรมาสที่แล้วเนี่ยที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็
อืม
อีกตัวหนึ่งที่เป็น driver หลักกว่าเนี่ยก็คือการลงทุนภาครัฐนะครับ ที่ไตรมาสนี้เนี่ยมันพลิกกลับมาขยายตัวค่อนข้างแรงนะครับ
ครับ
ก็มาอยู่ที่
อืม
ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยหลักๆก็จะเป็นพวกถนนพวกที่เป็นเขื่อนพวกที่เป็นแบบเอ่อคันกั้นน้ำอะไรประมาณนั้นนะครับที่
อาครับ พวกโครงสร้างพื้นฐานในประเทศนะครับ
contribute ในพวกนี้ ใช่ใช่ถูกต้อง
ก็เรียก อันอันนี้เรียกว่ารอ รอมาหลายไตรมาสด้วยนะครับ ตัวการลงทุนภาครัฐที่
ใช่
อ่า มัน มันมีเรียกว่าตกเหวไปช่วงไตรมาส สี่ ปีที่แล้ว ไตรมาส หนึ่ง ปีนี้
ใช่
ไตรมาส สองเริ่ม
ครับ
เริ่มฟื้นขึ้นมาเสมอตัว แล้วก็ไตรมาส สาม เนี่ยก็กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็มาเป็น
ใช่
เป็น driver หลักเลยครับ
ถูกต้องครับ ก็อันนี้ก็เป็น driver แรกที่หนุนเศรษฐกิจในไตรมาสนี้ครับ อีกตัวนึงเนี่ยที่เป็นตัวหนุนเนี่ยก็คือการส่งออกนะครับ ที่ขยายตัวถึง แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เยอะกว่าไตรมาสที่แล้วเนี่ยที่ขยายตัวแค่
อืม
หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หลักๆเนี่ยก็เป็นพวก สินค้าเกษตรนะครับ ที่เป็นแรงหนุนทั้งข้าวแล้วก็ยางนะครับ ส่วนสินค้าที่เป็นอุตสาหกรรมเนี่ย ก็มีทั้งที่เป็นแรงหนุนและแรงฉุดนะครับ แต่เริ่มจากแรงหนุนก่อนก็คือพวกที่เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ย แล้วก็ อุปกรณ์สื่อสารต่างๆครับ ตัวพวกนี้ก็ขยายตัวในระดับเลขสองหลักทั้งนั้นเลยนะครับ มีคอมพิวเตอร์เนี่ยที่ขยายตัวระดับเลขสามหลักเลยนะครับ
อืม อืม อันนี้พวกนี้นี่หลัก
แต่ว่า
ๆ เราส่งไปให้อเมริกาใช่ไหมครับ ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ทั้งหลายเนี่ย
ใช่ใช่
เป้า เป้าหมายการส่งออกของเรา อืม ครับ
ใช่ด้วยครับ แต่ว่า
อืม
ผมผมให้พี่ทัศน์ทายว่าอะไรที่เป็นแรงฉุดของการส่งออก
เอ เกษตรดีนะครับเอ่อ
อืม
อิเล็กทรอนิกส์ดี ถ้าถ้าดูอุตสาหกรรมที่ซบ
อ่า
ๆ ซึม ๆ ทั้งโลกตอนนี้ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับพวกรถยนต์ใช่ไหมครับ ชิ้นส่วนรถยนต์ทั้งหลายครับอืม
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ตัวยานยนต์เนี่ยก็ยังเป็นตัวฉุดของเศรษฐกิจไทยครับ นอกจากการส่งออกเนี่ย เดี๋ยวพอผมเล่าไปเรื่อยเนี่ย ก็จะพบว่ายานยนต์เนี่ยเป็น
ครับ
เป็นจุดที่ทำให้ทั้งการบริโภคการลงทุนการส่งออกเนี่ยมันแย่ลงทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ทำให้การส่งออกดีก็คือในส่วนของการส่งออกบริการนะครับ
อืม
ก็เร่งตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับ มาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หลักๆก็จากในหมวดการท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ที่มันฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ
ครับ
โอเค
ก็ยังเรียกว่าปี
ทีเนี้ยอัน
อืม ปีนี้ทั้งปีนี่คือท่องเที่ยวก็เป็นพระเอกชัดเจนนะครับ
อืม
ไตรมาส สี่ ก็คาดว่ายัง ยังโตได้สูงนะครับ อืม
อืม น่าจะยังดีอยู่นะครับ ก็
ครับ
อันนี้ก็เป็นสองแรงหนุนหลักๆ ที่ทำให้ จี ดี พี ในปีนี้ เอ้ย ในไตรมาสนี้เนี่ยมันดีกว่าที่ตลาดคาดครับ
ครับ
ส่วนแรงฉุดเนี่ย อันแรกเนี่ยก็คือการบริโภคภาคเอกชนครับ ตัวนี้ไม่ได้ ไม่ได้ติดลบ แต่ว่ามันชะลอตัวลงนะครับ มาอยู่ มาอยู่ที่
อืม
สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ จากไตรมาสที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ชะลอตัวลงในทุกหมวดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริการสินค้าไม่คงทน สินค้ากึ่งคงทนนะครับ ก็พวกนี้ชะลอตัวลงทั้งนั้นเลยครับ
อืม
แล้วก็สำหรับสินค้าคงทนเนี่ย ตัวนี้เนี่ย อ่า ยังอยู่ในแดนติดลบอยู่นะครับ แล้วก็ติดลบมากขึ้นด้วยนะครับ ก็คือสินค้าคงทนเนี่ย ก็ให้พี่ทัศน์ทายอีกรอบหนึ่งว่ามาจากอะไรนะครับ
อืม <chuckles> สินค้าคงทนก็ต้องรถยนต์ นะครับ
ถูกต้องครับ
<chuckles>
ครับ ก็สินค้าเอ่อ
อืม
กลุ่มคงทนเนี่ย ก็ติดลบ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ต่อเนื่องจากไตรมาสก่อนที่ติดลบอยู่
อืม
เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> ซึ่งถ้าดูการบริโภคโดยรวมเนี่ย เราก็มาดูตัว leading ครับ อย่างตัวความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ย ก็ในไตรมาสนี้เนี่ย มันก็ปรับตัวลดลงครับ มาอยู่ที่ ห้าสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ จากเดิมเนี่ย อยู่ที่ห้าสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในไตรมาสก่อนครับ ก็
อืม
ต่ำสุดในรอบ หก ไตรมาสเลย ก็ยังสะท้อนว่าการบริโภคในระยะต่อไปเนี่ย มันก็ยังมีความเสี่ยงที่จะชะลอตัวลงเนี่ย ยัง ยังสูงอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น concern ของเราเหมือนกันว่าการบริโภคภาคเอกชนเนี่ย มันก็อาจจะเป็นตัวฉุดตัวเศรษฐกิจไทยลงไปอีกนะครับ อืม
อืม ซึ่งเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ย โดย โดยบริบทแล้วเนี่ย ก็เป็นการบริโภคภาคเอกชนเนี่ยก็เกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็เกิน
อืม
เรียกว่าเกินครึ่งของ
ครับ
จี ดี พี เลยแหละ บ้านเราที่ เอ่อ driver ของเศรษฐกิจเนี่ยก็คือการบริ อุ อุปโภคบริโภคของประชาชนกันเองนะครับ ซึ่งเอาเข้าจริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ย ใน ในระยะยาวเนี่ย การบริโภคของเอกชนเนี่ย มันก็คือ เอาจริง ๆ มันก็จะบวกลบไม่ได้ต่างจากตัวแบบ GDP เช่นสมมุติแบบ GDP สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้อุปโภคบริโภคมันก็คงจะไม่กระโดดไปแบบ
อืม
หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยมันก็จะอยู่ใกล้ๆบวกลบมันก็จะอยู่แถวๆ จีดี
ใช่
พี นี่แหละเพราะมันคือแบบอ่านิสัยการใช้จ่ายของเงินของคนทั้งประเทศก็ถ้าแบบคนทั้งประเทศมันอ่าปีนี้ใช้เงินซื้อของกันมากขึ้น
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะผลผลิตของทั้งประเทศเนี่ยมันก็จะไม่ไม่โดดไม่หนีออกไปจาก
อืม ใช่
เรียกว่าการใช้จ่ายตรงนั้นมากนักนะครับแต่รอบนี้นี่ก็อืมจะเรียกว่าอันนี้ไม่รู้จะเรียกว่ามันยั่งยืนหรือเปล่านะครับที่ว่าไตรมาสที่สามเนี่ยเห็นชัดๆในภาพเนี้ยพระเอกที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยก็คือ
อา
Public Investment นะก็คือการลงทุนของภาครัฐเนี่ยก็เรียกว่าคือเหมือนกับว่าอ่ามันถูก
อืม
อ่าดีเลย์มาแล้วกันนะครับก็คือจากจากที่มันติดลบแล้วก็เสมอตัวเนี่ยกลายมาเป็นบวกได้เนี่ยแต่ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยก็คงจะไม่
อั้น อืม
ยี่สิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็คง
อืม ใช่
หดตัวลงอ่าไม่เรียกว่าไม่หดตัวเรียกว่าชะลอตัวลงเหลือมาแบบอาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็
ใช่
จริงๆก็ควรอ่า driver หลักในการลงทุนของประเทศเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเกิดจากภาครัฐเนาะมันก็จริงๆก็ควรจะเกิดจากเอกชนอ่ะบริษัท
อา ครับ อืม
ทำธุรกิจกันเนี่ยลงทุนกันเองในประเทศมันถึงจะ
อืม
เกิดขึ้นได้นะครับแล้วอย่างนี้แนวครับแนวแนวโน้มระยะข้างหน้าเนี่ยเป็นยังไงฮะถ้าอ่ะ
ยั่งยืนกว่า
Public Investment รอบเนี้ยมันมาแล้วเราคิดว่าจะยังเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของ GDP ไทยเนี่ยได้อีกสักประมาณกี่ไตรมาสไปจนถึงปีหน้าไหมนะครับหรือว่ามันต้องเริ่มพลิกกลับเป็น private investment แล้วครับ
จริงๆเนี่ยถ้าถ้าพูดถึงใน long run เนี่ยเราก็อ่า ideally เนี่ยเราก็ยังมองว่าการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยควรจะเป็น driver หลักของเศรษฐกิจไทยในในระยะยาวครับแต่ว่าผลของตัวเอ่อตัว public investment ในตอนนี้เนี่ยมันเกิดจากเรื่องของงบประมาณเนี่ยที่มันล่าช้ามาครับใน
ครับ
ปีนี้ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยต้องเร่งมาเบิกจ่ายในช่วงสิ้นปีนะก็ทำให้ตัวเลขเนี่ยมันอาจจะดูเยอะกว่าปกติที่ควรจะเป็นไปในไตรมาสนี้นะครับซึ่งเราก็มองว่าผลของตัว public investment ที่มันหนุนเนี่ยก็น่าจะอยู่สัก ไปถึงประมาณไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองปีหน้าอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืมครับก็
ก็คิดว่ามันก็แค่ชั่วคราวไม่มันคงไม่ได้เป็นภาพอย่างนี้ตลอดไปหรอกภาพที่เราอยากจะเห็นจริงๆเนี่ยก็คือตัวการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยที่มันเติบโตอย่างยั่งยืนมากกว่าครับ
<chuckles> ครับอืม
อืม
แล้วดูองค์ประกอบด้านล่างเนี่ยถ้าแบบแยกๆกันออกมาเป็น สี่ห้า ตัวนะครับเป็น Public อ่าเป็น Consumption ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเรียกว่ากล่องดำ อย่างหนึ่งที่เป็นเป็นปัจจัยปั่นป่วนที่คาดเดายากในตัวเลข
อืม
GDP ก็คือ Inventory หรือการเปลี่ยนแปลงของสินค้าคงคลังนั่นเองซึ่งอ่าพลิกมาติดลบเรียกว่าเป็นตัวฉุดอ่า
อืม
GDP มาติดกัน สอง ไตรมาสแล้วเนี่ย อย่าง เอ่อ โดยปกติแล้วเนี่ย Inventories เนี่ยมันก็จะเอาจริงระยะยาวเนี่ยบวกลบมันก็คือมักจะเป็นศูนย์นะครับ ใกล้เคียงศูนย์
อืม ครับ
แต่ว่าติดลบมาแล้ว สอง ไตรมาสเนี่ยก็คือหมายความว่าไตรมาส สี่ เนี่ยมีโอกาสที่เรื่องสินค้าคงคลังเนี่ยมันจะกลายเป็นปัจจัยบวกต่อ GDP ได้นะครับ มันก็เลยทำให้ GDP ที่เราคาดในไตรมาส สี่ เนี่ยมีโอกาสที่จะสูงถึงประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็จะดึง จี ดีพี
อืม
ทั้งปีเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ
อืม ครับ
มีเรา เรามี แล้วอย่างนี้เรามี downside risk อ่า ความเสี่ยงด้านต่ำหลักๆอะไรบ้างครับ ต่อ อ่า ต่อ GDP ไตรมาสสุดท้ายแล้วก็ทั้งปีนี้ของเราครับ
ก็หลักๆเนี่ย อันนี้เรากับสภาพัฒน์เนี่ยก็เห็นค่อนข้างตรงกันนะครับ ก็หลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของนโยบายของสหรัฐเนี่ยที่ตอนนี้มันยังค่อนข้างไม่แน่นอนนะครับ ว่ามันจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่จะกระทบกับเราเนี่ยตั้งแต่ไตรมาสนี้จนถึง เอ่อ ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงปีหน้าเลย แล้วก็ทุกน่าจะทั้ง ช่วงสมัยของคุณทรัมป์เลยนะครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของตัวของจีนเนี่ยที่มันอาจจะเติบโตน้อยกว่าที่ทั้งโลกคาดหรือที่เราคาดนะครับ
อืม
ก็อันเนี้ยมันอาจจะมีดาวไซด์ต่อเศรษฐกิจไทยนะ โดยเฉพาะภาคการส่งออกเนี่ย โดยเฉพาะที่เป็นสินค้าเกษตรเนี่ย ก็น่าจะได้รับผลกระทบตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะ หากเศรษฐกิจจีนเนี่ยมัน แย่กว่าที่เราคาดไว้ครับ
อืมก็เรียกว่าเป็นเป้าเป้าหมายการส่งออกหลักของสินค้าเกษตรในไทยเราเนี่ย
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของ
ก็คือไปที่จีนนะครับ
ใช่ ถูกต้อง แล้วก็รวมถึงนักท่องเที่ยวด้วย
โอเค อืมอาใช่ๆ
สองปัจจัย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของหนี้ครัวเรือนที่เรามองว่ามันยังอยู่ในระดับสูงอยู่
โอเคครับแล้วสุดท้ายครับ อ้อ
อันนี้น่าจะมองมองเห็นตรงกันทั้งประเทศว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันสูงแล้วก็มันเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้การบริโภคภาคเอกชนเราเนี่ยมันยังอ่อนแออยู่นะครับ อืม
อืม ครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งใน เอ่อ เสาหลักของ ของโครงสร้างนโยบายการเงินที่ ที่แบงก์ชาติเขาพยายามจัดการนะครับ ก็คือพยายามให้เกิด
อืม
Deleverage อย่างช้าๆ อย่าง อย่างสุขภาพดี Healthy ให้หนี้ครัวเรือนรายได้ของหนี้ครัวเรือนต่อ
อืม
เอ๊ย สัดส่วนของหนี้ครัวเรือนต่อรายได้เนี่ย อยากให้มันค่อยๆทยอยลดลงนะครับ
อืม
ก็ระยะยาวก็จะเป็น เรียกว่ามันก็ช่วยให้คนเนี่ยเรียกว่าลดภาระหนี้การเอา ต้องเอาเงินมาจ่าย อ่า คืนหนี้เนี่ยลดลงไปบ้าง ก็จะเรียกว่ามีเงินไปใช้จ่าย จับจ่ายใช้สอยซื้อของใหม่ๆกันมากขึ้นนะครับ แล้วอย่างงี้เดี๋ยวขอวกกลับมาเรื่องของ
ใช่
private investment หน่อยครับ มีเนี่ยข่าวใหม่เข้ามาพอดีในเรื่องของความเป็นไปได้นะครับ
อืม ครับ
มีคุณพรหมินทร์นะครับ อ่า เลขาของ อ่า ท่านนายกเนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับทาง Bloomberg พอดีเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ
อืม
ถึงแนวโน้มว่าอยากจะผลักดันเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับ อ่า การพนัน กฎหมายการสร้างคาสิโนให้เกิดขึ้นอย่างถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยเนี่ย อยากจะผ่านทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.เนี่ยภายในปีนี้เลย
อืม
แล้วก็อยากจะให้ผ่านไปทางสสแล้วก็สวเนี่ยในปีหน้าเลยด้วยซ้ำนะ
อืม
ภายในต้นปี สองพันยี่สิบห้า
อืม
เลย เพื่อที่จะได้ อ่า เรียกว่าไปขาย นำประเทศเนี่ยไปเสนอขายให้เกิดต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนสร้าง Entertainment Complex นะครับ เราก็พูดกันมาสักพักแล้ว เดี๋ยวอ่า
อืม
เดี๋ยวไปๆมาๆนะครับประเด็นเนี้ย แต่ดูรอบนี้ก็ดูรัฐบาลก็มีความจริงจังมากขึ้นที่อยากให้เกิดขึ้นค่อนข้างเร็วด้วยนะครับ อันนี้เรามองว่ามันมีศักยภาพ
อืม
อ่า พอที่จะดึงเม็ดเงินการลงทุนมาขนาดไหนนะครับ มีเรา เราพอจะมีตัวเลขไหมในเรื่องของ Enter- Entertainment Complex ว่าแบบไซส์ที่อาจจะเกิดขึ้น ผลดีที่อาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยนะครับ
อืมสำหรับตัวเลขเป๊ะๆเนี่ยเรายังไม่ได้ประเมินชัดเจนนะครับเพราะว่าตอนนี้ความชัดเจนของโครงการเนี่ยมันยังไม่ได้ ยังไม่ได้เคาะออกมาดีกว่าว่าเราเนี่ยจะมี Entertainment Complex เนี่ยกี่ที่กี่ที่อย่างไรบ้างนะครับแต่ว่า
อืม
ผลกระทบคร่าวๆเนี่ยที่เรามองเนี่ยก็เรื่องของตัวจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะเป็น อ่า Entertainment Complex เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไทยมากขึ้นหนึ่งคือจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ตัวของระยะเวลาการอยู่เนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเหมือนกันถ้าเรามีตัวนี้ขึ้นมาอันนี้ในส่วนข้อดีนะครับก็จำนวนวันจำนวนการใช้จ่ายต่อวันเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันแล้วก็ อีกประเด็นนึงเนี่ยอันนี้ก็คือยังค่อนข้างไม่แน่นอนว่าเขาเนี่ยจะตั้ง Entertainment Complex เนี่ยไว้ตรงจุดไหนของประเทศบ้างนะครับ
ที่ไหน ครับ
ซึ่งถ้ามันตั้งอยู่แบบกรุงเทพเนี้ยมันก็อาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์ในการกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราเลือก
อืม
ในจุดที่มันอาอาจจะไม่ใช่เมืองหลักมากเนี่ยก็มีแนวโน้มว่า เราเนี่ยอาจจะกระจายรายได้สำหรับการในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยไปสู่เมืองรองได้บ้างนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของสภาพัฒน์เหมือนกันว่าจะพยายามให้การท่องเที่ยวมันไม่กระจุกตัวอยู่แค่กรุงเทพภูเก็ตพัทยาอะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่า
อืม
อันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไอ้ Entertainment Complex เนี่ยมันก็เป็น เหมือนเขาพยายามให้เอกชนเนี่ยมาลงทุนเป็นหลักไม่รัฐบาลเนี่ยอาจจะไม่ลงทุนเองฉะนั้นเนี่ยการเลือก
ครับ
location อะไรเนี่ยก็เขาอาจจะเลือกจุดที่เขา safe safe ไปก่อนมันอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าถ้าสมมติกฎหมายมันผ่านแล้วเนี่ยเขารัฐบาลเนี่ยเขาจะเลือกลงทุนเองหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเอาเอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมลงทุนด้วยแล้วอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญว่า location ที่เขาจะเลือกเนี่ยมันจะเป็นจุดตรงไหนครับ
อืม ครับ ขอบคุณมากครับ แต่จริงๆเรื่องคาสิโนเรื่องการพนันนี่ก็ต้อง ต้องระวังนะครับ ก็ต้องวางแผนกันให้ดีนิดหนึ่งเพราะว่ามันอาจจะได้ผลบวกในเชิงของเศรษฐกิจนะครับ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ตามมาเนี่ยคือ
อืม
อ่า ผลกระทบในเชิงของสังคมเนี่ย มันก็มี มีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะส่งผลกระทบเสียบางอย่างในการที่
อืม
อ่า เอาเรื่องของการพนันเข้ามาทำให้ถูกกฎหมายในประเทศนะครับ เพราะว่าไทยเรานี่
ใช่
เอ่อ ในข้อมูล Bloomberg เนี่ยเขียนว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามหก เนี่ยก็คือเกือบร้อยปีมาแล้วนะครับ สัก เก้าสิบ ปีเนี่ย จริงการพนันในไทยเนี่ยแทบทุกอย่างผิดกฎหมายนะครับ นอก นอกเหนือจากหวยลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับ
<chuckles>
แต่ที่น่าสนใจเนี่ยคือพอข่าวไทยเราเนี่ยเริ่มแค่มีข่าวว่าแบบกำลังมองถึงความเป็นไปได้ที่แบบจะให้สร้างคาสิโนขึ้นในประเทศเนี่ย
ครับ
มีบริษัทที่เกี่ยวข้องกับคาสิโนในอเมริกาหลายเจ้าเนี่ยสนใจเลยนะครับ มองเลยว่าไทยเนี่ยเป็น
อืม
เป็นเป้าหมายที่น่า น่าไปลงทุนได้นะครับ แล้วรอบนี้เนี่ย อ่า เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเห็น ถึงรายละเอียดการอัปเดตชัดเจนถึงขนาดว่ามีรายละเอียดเรื่องลิขสิทธิ์หรือ license ที่จะให้ต่างชาติที่เข้ามาเปิดคาสิโนในไทยเนี่ยถึงขนาดว่าอาจจะมี license เนี่ย เปิด อ่า Entertainment Complex ได้เนี่ยต้องอย่างน้อยทำสัญญาเช่าสัก สามสิบ ปีนะครับ แล้วก็มีค่า
อืม
license ที่รัฐบาลจะเก็บมีมามาเป็นตัวเลขเลยนะเลยนะครับในในข่าว Bloomberg เนี่ยก็คือ
อืม
ปีแรกเนี่ย สักประมาณ ห้าพัน ล้าน แล้วก็ปีถัดๆไปเนี่ยก็ปีละ หนึ่งพัน ล้าน เรียกว่าเป็นค่าบริการที่ต่างชาติจะต้องจ่ายเข้ามาให้รัฐ
อืม
อันนี้ก็เรียกว่าเพิ่มรายได้ภาษีให้ภาครัฐเข้ามาปริมาณก็ไม่น้อยเลยนะครับ แล้วก็ผ่าน
อืมครับ
หมดไป สามสิบ ปีก็จะให้ต่อทีละ สิบ ปี สิบ ปีนะครับ ก็โอ้โหก็ผมว่าอันนี้เป็น
อา
เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเยอะมากเลยนะ ถึงขนาดวางแผนเห็นเลยว่า
อืม
อ่า คนจะเข้ามาทำเนี่ยต้องมีจ่าย จ่ายอะไรบ้าง นอก นอกเหนือจากการไปจ้างงานการไปสร้าง อ่า พื้นที่สร้างอาคารขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมีจ่าย license แล้ว license เนี้ยมีอายุขนาดไหนขนาดไหน ก็เรียกว่าน่าสนใจเหมือนกันว่าตรงนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่อง
อืม
อ่า ภูมิทัศน์ใหม่ในการลงทุนที่ให้ภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับ
อืม ครับ
ก็เรียกว่าชู จุดเด่นในเรื่องของการเป็นประเทศท่องเที่ยวอยู่แล้วนะ ก็เอาให้เป็นท่องเที่ยวแบบครบวงจรมากขึ้นนะครับ
อา อืม ครับ ก็เดี๋ยวติดตามดู
อันนี้ก็เดี๋ยวต้อง ครับ ต้องติดตามต่อไปก็น่าสนใจนะครับ
อืม
ก็วันนี้ก็ขอบคุณโหน่งมากนะครับ มาเล่ารายละเอียดเศรษฐกิจของไทยในไตรมาส สาม แล้วก็แนวโน้มข้างหน้าให้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวเราก็
ครับ
มาที่ประเด็นต่อไปกันเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ